ไปต่อกันที่เรื่องของเด็กครับปิดเทอม
ค่ะ ปิดเทอมเนี่ยมักจะมีเหตุการณ์ที่เด็กๆเนี่ยจมน้ำอยู่เป็นประจำแล้วคุณนัทถ้าดูตัวเลขสถิตินะคะคุณผู้ชมตัวเลขการเสียชีวิตของเด็กไทยที่อายุต่ำกว่า
ครับ
สิบห้า ปีค่ะเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย คนที่เสียชีวิตเพราะเหตุการณ์จมน้ำก็เลยมีโครงการดีๆเกิดขึ้นนะคะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาที่จังหวัดพิษณุโลกเขาก็จัดกิจกรรมว่ายน้ำเพื่อชีวิตคือเหมือนเป็นการสอนว่ายน้ำให้กับเด็กๆจะได้รู้จักเอาตัวรอดเวลาไปว่ายน้ำแล้วจมน้ำ
อืม ครับ คือปิดเทอมบางทีเด็กก็ไม่รู้ทำอะไรก็ชวนกันไปเล่นน้ำนะฮะที่ต้องเล่นน้ำเพราะว่ามันเป็นปิดเทอมหน้าร้อนอากาศมันร้อน
ค่ะ ช่วงเมษาด้วยนะ
เออก็ต้องหาวิธีหน่อยว่าทำไงดับร้อนกันดีก็ไปเล่นน้ำกันแล้วบางครั้งก็เล่นแล้วไม่รู้วิธีการป้องกันตัวเพื่อนเล่นเป็นตะคริวก็จมน้ำไปบางส่วนก็มีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ทางจังหวัดพิษณุโลกเขาก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการลดอัตราการจมน้ำเสียชีวิตโดยจัดขึ้นครับในช่วง เดือนพฤษภาคมนะครับเป็นการรับมือกับการปิดเทอมภาคฤดูร้อนนะครับก็มีผู้อำนวยการโรงเรียนมีคณะครูเข้าร่วมงานจำนวนสองร้อยคนครับทางฝั่งของคุณวสันต์ศรีประดู่รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่งก็บอกว่านโยบายนี้เป็นนโยบายของสำนักงานที่จะป้องกันการเสียชีวิตของเด็กในช่วงปิดเทอมจากการที่เด็กว่ายน้ำไม่เป็นการสอนให้เขารู้จักการว่ายน้ำรู้จักการป้องกันตัวก็จะเป็นวิธีการลดความเสี่ยงได้เป็นวิธีหนึ่งก็จะสอนทักษะการว่ายน้ำท่าต่างๆเมื่อสิ้นสุดการอบรมแล้วเด็กก็สามารถว่ายน้ำเป็นและที่สำคัญคือสามารถเอาตัวรอดได้ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนจมน้ำก็สามารถช่วยเหลือได้
ค่ะ ค่ะคือจริงๆเราไม่ได้สอนแค่ทักษะการว่ายน้ำถ้าปกติที่ต้องว่ายพื้นฐานเป็นอยู่แล้วนะเขาจะสอนวิธีการช่วยชีวิตหรือว่าการเอาตัวรอดที่ถูกวิธีด้วยนะคะในช่วงเวลาที่เกิดเหตุขึ้นแล้วก็ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเรามาดูตัวเลขสถิติของทางกระทรวงสาธารณสุขก็พบว่าเด็กที่มีอายุต่ำกว่า
ครับ
สิบห้า ปีค่ะในประเทศไทยเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ หนึ่งพันสี่ร้อย คน ถ้าคิดเป็นรายวันเสียชีวิตเนี่ยเพราะเหตุการณ์จมน้ำสี่คนต่อวันเลยนะ
แล้วมันจะเยอะมากในช่วงของปิดเทอมนะฮะ
ค่ะ
ปิดเทอมบางครั้งมากกว่าสี่คนต่อวันด้วยบางทีผู้ปกครองไปทำงานนะฮะเพราะว่ากลางวันทุกคนก็ทำงานใช่ไหมครับเด็กก็อยู่กับเพื่อนๆบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเด็กไปทำอะไรบ้างชวนกันไปเล่นน้ำจมน้ำหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
คือในกรุงเทพเนี่ยอาจอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าต่างจังหวัดที่บ้านอยู่ติดริมคลองหนองบึงบางทีชวนกันเป็นกลุ่มเป็นก๊วนไปนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เด็กเสียชีวิตได้ค่ะ
ครับ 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 เขาบอกว่าหนักที่สุดเนี่ยนะครับจะอยู่ในช่วงประมาณมีนาเมษาอย่างมีนาเนี่ยจะมีเด็กเสียชีวิตประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนต่อเดือนนะครับแล้วก็พอเมษาจะขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองคนต่อเดือน พอพฤษภาคมก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนต่อเดือนเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจะอยู่อายุระหว่างหนึ่งขวบจนถึงเก้าขวบนะครับก็เมษาหน้าร้อนนะครับเป็นช่วงของการปิดเทอมด้วยก็หากิจกรรมคลายร้อนก็ว่ายน้ำกันก็อัตราการเสียชีวิตจากการจมน้ำก็เลยเยอะสูงสุดในช่วงเมษายน
ค่ะ